ผอ.โรงเรียนบุรีรัมย์การบริบาลโต้ไม่ได้มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับอดีตแฟนสาวตีกิโล7หัวหน้าแก๊งที่นำวัยรุ่นนับ10บุกถล่มอย่างที่เป็นข่าวเชื่อเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นมั่นใจเหตุเกิดจากการขัดแย้งในเชิงธุรกิจ คนร้ายวางระเบิดแสวงเครื่อง10กิโลกรัมจุดรับซื้อน้ำยางในอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาโชคดีกู้ทันเผยเป็นฝีมือกลุ่มนายไซนูบาเชสุหลงเซนแกนนำระดับสั่งการมีเป้าหมายทำร้ายเจ้าหน้าที่ หนุ่มเมืองนนท์เก็บกระเป๋าสตางค์มีเงินสดเกือบ 400,000 บาทในห้องน้ำห้างสรรพสินค้าดังกลางเมืองโคราชส่งคืนเจ้าของระบุพ่อแม่อบรมสั่งสอนให้หมั่นทำความดีความดีทำไว้ไม่มีศูนย์ รวบยกแก๊ง 6 ผู้ต้องหาลักลอบขนสุนัขข้ามชาติบริเวณท่าน้ำริมโขงจังหวัดบึงกาฬพบรถกระบะ 3 คันขณะที่ขนย้ายสุนัขกว่า 100 ตัวส่งขายประเทศเพื่อนบ้านรับสารภาพได้ค่าจ้างเที่ยวละ 7,500 บาท คอเคมาริโอแบโกกริโอพระคาร์ดินัลแห่งอาร์เจนตินาได้รับเลือกเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาองค์ใหม่และเป็นโป๊ปที่ไม่ใช่ชาวยุโรปในรอบเกือบ 1,300 ปีโดยจะมีการสถาปนาอย่างเป็นทางการในวันอังคารนี้
กลับมาในช่วงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
ครับ
วันนี้ตอนสายๆนะครับทางคณะกรรมาธิการการเงินการธนาคารและสถาบันการเงินวุฒิสภานะครับมีการจัดเสวนาเรื่องวิพากษ์นโยบายประชานิยมต่อเศรษฐกิจการเงินการคลังนะครับ
ครับ
เป็นสัมมนา ครั้งสำคัญนะฮะ
อืม
ที่เชิญผู้รู้หลายคนนะครับทั้งอดีตรัฐมนตรีทั้งนายแบงค์เนี่ยมาร่วมการวิพากษ์วิจารณ์นะครับมีหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลนะครับมีคุณกอบศักดิ์ภูตระกูลในนี้จากแบงก์กรุงเทพมีคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลนะครับอดีตรัฐมนตรีคลังมีคุณนิพนธ์พัวพงศกรจาก TDRI มีอาจารย์เอื้ออารีอิ่งจนินนะฮะอาจารย์จากนิติศาสตร์จุฬานะครับและมีนี่ฮะคุณสุทธิชัยเป็นผู้ดำเนินรายการให้ท่านผู้ชมได้ฟังบางช่วงบางตอนของการสัมมนานี้นะฮะเชิญครับ
ครับ
พูดเป็นประจำว่าเราแค่ 44% มันยังมีอื่นๆที่ซุกซ่อนอยู่อีกหลายที่ อย่างธนาคารเฉพาะกิจที่เราได้ยินในช่วงหลังๆในเรื่องของกรณีของ SME Bank ที่มีปัญหา iBank ที่มีปัญหาธกส.ที่ต้องเพิ่มทุนล้วนแล้วแต่เป็นตัวอย่างที่หมายถึงว่ารัฐบาลก็ต้องใช้งบประมาณท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเอาไปโปะในโครงการที่ซุกซ่อนต่างๆเหล่านี้ และไม่ใช่เพียงแค่นั้นครับยังมีอยู่ส่วนอื่นที่หลายคนยังไม่พูดถึงเช่นเรื่องของกองทุนประกันสังคม ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยหลายคนตายใจครับดูแล้วดูเหมือนกับว่าเรามีเงินเยอะมากเป็น1ล้านล้านที่เก็บไว้ได้ แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเกิดไปแคะแกะดูในไส้แล้วเนี่ยเงิน1ล้านล้านความจริงไม่เพียงพอต่อสัญญาที่ได้บอกไปแล้วกับประชาชนความจริงเงินส่วนนี้ยังขาดไปอีกจำนวนมากและรัฐบาลก็ต้องทุ่มเงินอีกส่วนหนึ่งเข้าไปช่วยเพื่อให้ประกันสังคมอยู่ได้ในช่วงให้หลัง ซึ่งพอรวมๆกันแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัวของหนี้ที่เราพูดกัน 44% เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่นี้
พอมันเอามาเป็นอาวุธในการเลือกตั้งอย่างที่ท่านหมอปุ๋ยพูดมันจะแตกแขนงมันจะไปในสิ่งที่มันไม่ค่อยจำเป็นคือมันไม่ใช่ need to have มันกลายเป็น nice to have อะไรนี้มากขึ้นมากขึ้นแล้ว ที่ดร.กอบศักดิ์พูดเมื่อกี้ก็ชัดเจนว่ามันจะนำไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจในอนาคตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าเราน่าจะคิดอ่านในการที่จะวางกรอบนะฮะตีกรอบเพื่อจะกำหนดเหมือนกับเป็นถนนเส้นหนึ่งเนี่ยนะฮะที่รัฐบาล ในอนาคตเนี่ยนะฮะจะต้องไม่เดินหลุดจากขอบนี้ออกไป เปลี่ยนแปลงอะไรในบางจุดก็ไม่เป็นไรแต่ผมอยากจะเป็นคนเริ่มต้นและจุดประกาย ประการแรกเนี่ยนะฮะประเด็นที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าควรจะมีการวางกรอบในแง่ของแหล่งเงิน คือการทำประชานิยมเนี่ยถามว่าเอาแหล่งเงินจากไหนมาใช้นะฮะ คือถ้าเรา แบ่งประชานิยมออกอันนี้ความเห็นผมนะคือถ้าเราแบ่งออกว่าเป็นประชานิยมประเภทที่จำเป็นแห่งชีวิตเนี่ยนะฮะกับประเภทมันไม่ใช่ความจำเป็นแห่งชีวิตเช่นการช่วยเหลือเกษตรกรนี่มันไม่ใช่ความจำเป็นแห่งชีวิตนะฮะการอุดหนุนเรื่องรถยนต์นี่มันไม่ใช่นโยบายประเภท2เนี่ยผมคิดว่าควรจะต้องตั้งกติกา ให้รัฐบาลต้องหารายได้ มาชดเชย คือไม่ไฟแนนซ์โดยการเพิ่มหนี้แต่ต้องนะฮะเก็บภาษีเพิ่มนะครับหรือจะไปหารายได้จากแหล่งใดหรือจะลด ค่าใช้จ่ายบางอื่น อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างอื่น
พื้นที่หรือฐานะทางการคลังเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าไอ้การก่อหนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราไม่รู้ว่าเราก่อเท่าไหร่เนี่ยแม้กระทั่งกรณีของกรีซเนี่ยผมก็คิดว่าในที่สุดเนี่ยจริงๆรัฐบาลมันก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าตัวเองเนี่ยสร้างภาระเท่าไหร่ถามรัฐมนตรีบุญทรงว่าวันนี้เนี่ย ไอ้จำนำข้าวจะขาดทุนเท่าไหร่จะเกิดหนี้เท่าไหร่หรือถามรัฐมนตรีแต่ละคนเลยว่าเวลานี้เรามีภาระหนี้เท่าไหร่ผมเชื่อว่าไม่รู้ และนี่คือปัญหาสำคัญที่สุดของบ้านเมืองนี้คือเราไม่รู้ว่าปัญหาของเรามันคืออะไรแล้วถ้ามันไม่รู้เนี่ย ในที่สุดเราก็เพลินกับการใช้เงินรัฐมนตรีการเป็นนักการเมืองนี่มันสนุกมากในการใช้เงิน แล้วไม่ต้องมีภาระในการรายงานอะไรต่างๆเนี่ยมันสนุกมากนะฮะ เพราะใครๆก็อยากจะเป็นนะมันไม่มีภาระนะฮะนั่นเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากที่ผมจะพูดผมเห็นด้วยกับข้อเสนอของท่านธีรชัยแต่ไปบังคับให้เขาบอกว่า ห้ามจำนำเกินราคาตลาดนี่สงสัยจะยาก สงสัยจะยากนะฮะมันมีบางเรื่องนะฮะซึ่งมันไม่ง่ายเขียนในรัฐธรรมนูญเขียนได้กฎหมายในต่างประเทศทั้งในเยอรมันทั้งในฝรั่งเศสเนี่ยมีกฎหมายที่เราเรียกว่า golden rule กฎทองเนี่ยซึ่งแรงมากแล้วมันใช้ไม่ได้ผล มันมีวิธีเบี้ยวมีวิธีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้พอสมควร
บทงบประมาณที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญเนี่ยมีประเด็นอีกนิดนึงค่ะในส่วนของมาตรา 169 เป็นเรื่องของการที่รัฐบาลนะคะใช้จ่ายเงินแผ่นดินไปนะคะแต่ต่อไปนี้รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้นะคะว่า รัฐบาลเนี่ยจะต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายเพื่อชดใช้เงินคงคลังเอาไว้นะคะแล้วก็ให้กำหนดแหล่งที่มาด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่ท่านธีรชัยก็นำเสนอแล้วเช่นกันเป็นข้อเสนอนะคะว่าจะเป็นไปได้ไหมให้กำหนดเลยว่าแหล่งที่มาของรายได้เป็นอย่างไรแล้วก็มีทั้งเรื่องของการตั้งนะคะรายจ่ายเอาไว้ด้วยนะคะว่าจะชดใช้เงินที่จ่ายไปเนี่ยมาจากไหนจริงๆรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้แล้วแต่ไม่ทราบว่าทางฝ่ายบริหารผู้ปฏิบัติงานเนี่ยนะคะท่านจะมองเห็นหรือเปล่า
พลดร.อารีเนี่ยเป็นลักษณะ ปรับปรุงกลไกนะฮะ กลไกในการที่จะนับเรื่อง contingent นะฮะเรื่องภาระเรื่องคงค้างอะไรให้มันชัดเจนขึ้นซึ่งถ้านับรวมพวกนี้แล้วไอ้65% มัน80ไปแล้วล่ะนะฮะซึ่งอันนี้ควรรวมไหมควรรวมคุณกอบศักดิ์รู้ดีตอนผมเข้าไปเป็นรองนายกผมเข้าไปพับเนี่ย เข้าไป2 อาทิตย์เห็นเลยเขาหมกหนี้อยู่ 240,000 ล้านเขาหมกหนี้อยู่ 240,000 ล้านรัฐบาลก่อนนะผมว่านั่งล้างไปทีแล้วตอนนี้ไม่รู้หมกอีกเท่าไหร่ ภาษาไทยง่ายๆคือหมกหนี้แต่ในรูปคงค้างในรูปอะไรผมล้างไปทีแล้วขณะนี้คงมีอีกซึ่งถ้ารวมแล้วคงเกินไปแล้วนะฮะ กลไกนั้นดีต้องมีนะจะเป็น CBO หรือจะเป็น CBO ใช่ไหมหรือจะเป็นสารบัญชีคล้ายๆกันนะฮะเดี๋ยวเราคิดเวอร์ชันไทยๆได้ไม่ต้องไปลอกมันมาหมดหรอกนะครับ ของพวกนี้ใช้ได้หมด แต่จุดนิดเดียวทั้งสองท่านกำลัง assume ว่า คนเหล่านี้เขามีว่าคนที่อยู่พูดจริงคือนักการเมืองในสภาหรือรัฐบาลก็ตามเขามีความละอายเพียงพอ ถ้ามีความละอายเพียงพอพอตัวเลขนี้เข้ามาพับเนี่ยอย่างดร.อัลเอรีบอกว่า พอปีแล้วงบประมาณไม่มีอะไรนะไม่มีประสิทธิภาพพอปีนี้เสนอได้ไงไม่มีหรอกครับ
แต่ละท่านนะฮะเสียดายที่เวลาเราก็ให้ฟังได้แค่นี้
ครับ ครับ
นะแต่ว่าท่านที่ได้ชมการถ่ายทอดสดไปในวันนี้ก็คงจะเห็นแล้วว่าแต่ละท่านนั้นได้พูดแล้วเราก็หนักใจ นะหนักใจมากถ้ารัฐบาลยังไม่ฟังท่านเหล่านี้นะฮะ
อืม ใช่ครับ
ครับ
ครับ
นี่นะครับ
ปิดท้าย ไปดูคลิปของนักไวโอลินท่านหนึ่ง
วันนี้มีคลิป
อืม
ยอดฝีมือจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวดูนะฮะเขาสีไวโอลินประกอบเกมเกมหนึ่งที่คุ้นมาก
โอ้
นี่
มาริโอป่ะ
เด็กๆเล่นกันใช่เกมมาริโอเดี๋ยวลองฟังเสียงดู มันตรงเป๊ะเลยนะ กับจังหวะของตัวมาริโอที่แบบโมงเอาเงินเหยียบอะไรต่างๆ
เสียงสูงเสียงต่ำใช่ไหม
ตรงเป๊ะเลยอ่ะกับภาพนะฮะ
ฉะนั้นเราจะเรียกคนนี้ว่าเป็นนักยอดนักไวโอลินหรือว่ายอดนักเล่นเกม เขาคือยอดนักเล่นเกมใช่ไหม
น่าจะถนัดทั้งสองอย่างอ่ะ
ไปด้วยกันได้เนอะ
ครับ
ใช่
เอาละฮะกลับมาพบกันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ